สวัสดีครับ จากร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพามาดูสำหรับเลื่อยยนต์ตัวหนึ่งนะครับ ก็สำหรับที่ผมตั้งอยู่ด้านหน้าสังเกตดูตัวด้านขวาที่ผมเคยทำรีวิวไว้จะเป็น STIHL MS 230 นะครับ แต่ว่าตัวด้านซ้ายมือ ที่เพื่อนๆเห็นตัวเนี้ยจะเป็นตัวต้นกำเนิดของ MS 230 นะครับ นั่นก็คือในส่วนของตัวที่ผมพามา <coughs> ดูในวันนี้จะเป็น STIHL รุ่น 023 นะครับ ตัวนี้ เป็นต้นกำเนิดของ MS 230 นะครับ ตัวนี้ผมเอาง่ายๆว่า เริ่มผลิตเนี่ยในส่วนของซีรีส์ 1123 ตัว STIHL 023 เนี่ย เริ่มผลิตครั้งแรกในปี 1989 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เราได้มาที่ผมเอามาทำรีวิวให้ดูตัวนี้จะผลิตในปี 1994 นะครับ เอาง่ายๆอายุอานามของเขาอ่ะถ้าหากลบตัวเลขก็อยู่ที่ 28 ปีนะครับ ผมพามาดูตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ พามาดูในส่วนของตัวต้นกำเนิดของตัว MS 230 ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตัวนี้อายุอยู่ที่ 28 ปีนะครับ แต่ว่าเรามาบูรณาการตัวนี้สามารถยังสามารถใช้ได้นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เป็นของพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ที่ส่งมาให้เรา ดูให้ก็คือในส่วนของตัวนี้คือเอาง่ายๆว่าอายุอานาม 28 ปีเนาะคือจริงๆแล้วตามสภาพเนี่ยถามว่า มันอายุเยอะไหมเยอะครับ แต่ว่าในส่วนของแบรนด์ของ STIHL เนี่ยอายุ 28 ปียังสามารถใช้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถหาอะไรมาบูรณาการตัวเขาได้ไหม เดี๋ยวผมพามาลองลงกับไม้จริงๆ ให้ดูกันเลยว่าเราบูรณาการแล้วฟังเสียงของเขาเนี่ยตอนสตาร์ทเนี่ยเสียงเขาจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเวลาลงกับไม้จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ ซีรีส์ 1123 นะครับ ก็เอาง่ายๆว่าสเปคเดียวกับเจ้า MS 230 ณ ปัจจุบันเลย อันนี้ generation เริ่มต้นยุคเริ่มต้นเนาะ อันนี้เป็น generation ล่าสุดนะครับ จะเป็น STIHL MS 230 ถ้าสังเกตดีๆ ดูรูปโฉมคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยุคเริ่มต้นน่ะสมัยก่อนอย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้เนาะเครื่องเก่าๆ STIHL ด้านข้างตัวนี้เขาจะไม่บอกนะครับว่า เป็นรุ่น MS รุ่นชื่อรุ่นเนาะจะไม่มีนะครับเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ อย่างตัวนี้ก็ STIHL 023 นะครับ สมัยก่อนเขาจะชอบ ชื่อรุ่นอ่ะเขาจะติดอยู่ด้านบนนะครับ บนหลังคา แต่ว่าถ้ายุคใหม่ๆ generation ใหม่เขาจะติดอยู่ฝาด้านข้างเลยนะครับ ด้านบนจะไม่มีนะครับ generation ใหม่ ถามว่าทั้ง2ตัวเนี่ยรูปทรงคล้ายคลึงเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็อย่างว่าเนาะในส่วนของสี สังเกตดูยุคใหม่ๆสีเขาจะออก สีส้มออกสดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยุคเก่าๆอย่าง STIHL 023 ตัวเนี้ยสังเกตดูสีเขาจะออกโทนเหมือน ยุคเดิมๆเนาะคลาสสิกนิดนึงในส่วนตัวนี้จะมืดๆหน่อยครับผมแล้วก็สมัยก่อนเขาจะมีตัว ลูกยางกดน้ำมันนะครับ ยุคใหม่ๆจะไม่มีมาแล้วครับผมตัวนี้ต่างกันความต่างเนาะ สังเกตดูด้านหลังนะครับฝาบนของเขายุคสมัยก่อนเขาจะเป็น หมุนตัวหมุนตัวนี้เนาะแล้วก็ยุคปัจจุบันโฉมล่าสุดของเขาจะเป็นสลักล็อกลักษณะนี้สวิตช์เหมือนกันนะครับฝาถังน้ำมันนี้จะต่างกันนะครับเมื่อก่อนจะเป็นเกลียวล็อกเนาะปัจจุบันจะเป็นสลักล็อกนะครับตัวนี้ก็สำหรับสเปคของทั้งคู่ตัวเนี้ยกำลังของเขาเนี่ยเรียกมาได้ที่ 2.7 แรงม้าเนาะ ปริมาตรกระบอกสูบ 40.2 cc นะครับลูกสูบขนาด 40 มิลช่วงชัก 32 มิลนะครับเท่ากันนะครับทั้งคู่นะครับก็อะไรหลายๆชิ้นสามารถใช้ร่วมกับตัว MS 230 ได้แต่ว่าหลายๆชิ้นก็เป็นอะไหล่จำเพาะเนาะอันนี้ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถ หาอะไหล่ชิ้นนั้นๆได้หรือไม่แต่ว่าเอาง่ายๆครับถ้าสมมุติเป็นไปได้ก็เล่นยุคปัจจุบันนะครับอะไหล่หาง่ายเนาะพอดีผมรับปากพี่ชายท่านหนึ่งไว้ผมจะช่วยดูแลเรื่องอะไหล่ให้ในส่วนของตัวนี้ถามว่าตอนที่เราได้มาเนี่ย เครื่องมีอาการลักษณะไหนก็คือเร่งไม่ขึ้นนะครับเครื่องไม่มีกำลังเนาะคือจริงๆแล้วเราลื้อเนี่ยระเบิดทั้งเครื่องเลยนะครับ หาสาเหตุว่าทำไมเครื่องถึงมีปัญหาสำหรับในส่วนของเสื้อสูบลูกสูบใสกลิกนะครับอายุ 28 ปีแต่ว่าอะไหล่ภายในเสื้อสูบลูกสูบใสกลิกอยู่เลยคาร์บูเรเตอร์ ก็อย่างว่าเนาะอายุอานามขนาดนี้ผ้าปั๊มอะไรเขาก็ เสียไปแต่ว่าในส่วนของเข็มน้ำมันก็ เอาง่ายๆว่าพวกเข็มน้ำมันเนี่ยก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาเนาะตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้แล้วก็ในส่วนของอาจจะเป็นในส่วนของตัวท่อน้ำมันพวกนี้ครับแข็งหมดแล้วนะครับพวกนี้เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวหลักสำคัญเลยที่พอเราเปลี่ยนเสร็จปั๊บจูนคาบูอะไรทุกอย่างได้หมดแล้วแต่ว่ามันจะมีเสียงบางทีเนี่ยเราพอเราลอง test เนี่ยจะมีเสียงไม่พึงประสงค์อันนี้สังเกตดูนะครับตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงของเขานะครับ เรามาเจอสาเหตุสังเกตดูลูกปืนข้างในเนี่ย เรียงเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหมครับมันจะเป็น มีช่องแหว่งแหว่ง ตัวนี้ลูกปืนหายผมยังงงอยู่เลยว่าลูกปืนเรียงเม็ดมันหายออกไปได้ยังไงนะครับมันขาดไปตัวเนี้ยที่เราบูรณาการคือเราต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงให้เขาเลย ก็ใช้ข้อเหวี่ยงเทียมไปเนาะเพราะอายุอานามขนาดนี้จะใช้ข้อเหวี่ยงแท้บางทีราคามันสูงนะครับตัวนี้ก็ไม่คุ้มอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้อเหวี่ยงเทียมเข้าไปให้ แต่ว่าถือว่าเร่งเครื่องตอนนี้ถือว่า สมบูรณ์ดีนะครับเดี๋ยวเราลองมาลงกับไม้กันดูอีกทีนึง ก็ในส่วนของตัวสเปคเครื่องก็คล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมพามาดูก็คือความแตกต่างระหว่าง generation เดิมกับ generation ปัจจุบันเนาะ ด้านสีสันตัวใหม่เนี่ยผมชอบมากกว่าเพราะว่าสีสันสดใสงดงามนะครับฝาถังน้ำมันอันนี้ก็ชอบในส่วนของเป็นแบบสลักล็อกลักษณะนี้ในส่วนของตัว อื่นๆนี้ก็ เหมือนกันนะครับด้านน้ำหนักก็เหมือนเท่าๆกันเลยนะครับตัวนี้ สวยงามทั้งคู่นะครับไม่น่าเชื่อนะครับอายุอานาม 28 ปีพอเรา เปลี่ยน อะไหล่ พอเราบำรุง maintenance ก็ถือว่าเสียงเท่าที่ฟังดู เสียงยังถือว่ากริบเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆเนาะในส่วนของตัวนี้ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาอะไรให้เขาได้หรือเปล่า ถ้าเราหาอะไรได้พวกนี้ไม่มีปัญหาก็ซ่อมบำรุงได้นะครับ โอเค พามาดู ในส่วนของตัว หน้าตาของเขาทั้งคู่ โอเคครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมคงไม่เอาตัว 230 ลงกับไม้นะครับ คลิปนี้ปัจจัยหลัก อันดับแรกผมอยากจะให้เพื่อนๆ ลองดูว่า STIHL 023 อายุ 28 ปีกำลังเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง เสียงเขาจะหวานเพราะแค่ไหนลงกับไม้จะมีปัญหาอะไรไหม เดี๋ยวขอเวลาสักครู่เดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังเสียงกันเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมพามาลองสตาร์ทให้ฟังเสียงสำหรับเจ้าSTIHL ตัวล่าสุด generation ล่าสุดกันนะครับ ก็ STIHL MS 230 แล้วก็ generation ยุคแรกเลยนะครับ ก็ STIHL 023 ลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันดูก่อนเนาะเดี๋ยวขอแวะ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มสตาร์ทเลยนะครับ มาเริ่มการ STIHL MS 230 นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมว่าดึงเวลาเรากระตุกสตาร์ทค่อนข้างจะโล่งนะครับ จะไม่เหมือน 250 เนาะ กำลังไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังเสียงกันดู ฟังเสียงเหมือนมี boost เลยนะครับสำหรับเจ้าซีรีส์2เนาะ ครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเสียงมาหวานๆเพราะๆเลยเนาะเดี๋ยวเราลองมาเจ้าคุณปู่ต้นตระกูลกัน เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ฟังเสียงกันเลย อันนี้อายุอานาม 28 ปีนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูเนาะ ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆครับเสียงมาแน่นๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับเจ้า 023 ผมรู้สึกว่าเสียงเขาจะดังกว่านิดนึงเนาะเสียงจะไปอีกโทนนึงนะครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทเดี๋ยวผมประกอบบาร์ประกอบโซ่ลองลงกับไม้กันดูว่าสำหรับเจ้า STIHL 023 อายุ 28 ปีต้นตระกูลของ MS 230 จะลงกับไม้จะมีกำลัง ตัดไม้ได้ไหมสำหรับเจ้าอายุ 28 ปีตัวนี้ขอเวลาสักครู่ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัว STIHL 023 ตัวนี้นะครับ รุ่นดึกดำบรรพ์เนาะมาลงกับไม้มาลองตัดไม้ให้ดูกัน ก็วันนี้ผมเลือกใช้ก็จะเป็นบาร์แท้ของ GB นะครับ รุ่น Hard Top แล้วก็โซ่ 2 น STIHL นะครับ เบอร์ 3636 ซึ่งตัวนี้ถ้าเราใส่กับบาร์สั้นอ่ะผมชอบมากเพราะว่าจะตัดได้ smooth ดีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทแล้วก็ลงกับไม้ให้ดูเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ อายุ 28 ปี อันนี้บากไว้นิดนึงเนาะเดี๋ยวบาร์มันสั้นมันจะไม่ทะลุนะครับ อีกครั้งหนึ่ง โอเค ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้า STIHL 023 อายุ 28 ขวบนะครับ ลงกับไม้เมื่อกี้หั่นลงสบายๆเลยนะครับกำลังเหลือๆแน่นอนสำหรับตัวนี้ 2.7 แรงม้านะครับ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับงาน ตัดโค่นงานลุยได้สบายๆเนาะสำหรับแบรนด์ของ STIHL นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมยอมรับในความทนในความอึดเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งของโลกเนาะตัวนี้ผมยอมรับจริงๆว่าเขาคือที่สุดแล้วนะครับสำหรับเจ้า 28 ขวบตัวนี้ก็ไม่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับยังมีชีวิตยังเล่นงานลุยงานหนักได้สบายๆโอเคคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากพามาดูเจ้า STIHL 023 นะครับตัวนี้กันแค่คร่าวๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ